อ่าเอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาจัดสเปคคอมสำหรับเล่นเกมในงบ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทกันนะครับ จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะครับ คิดถึงมากสำหรับเว็บเว็บนี้นะครับ จนถึงปัจจุบันราคาก็ยังไม่อัปเดตเลยนะครับ ดูราคาการ์ดจอสิครับ อย่าง อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ เนี่ย ราคาหมื่นหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ แหมหาได้ที่ไหนนะครับเนี่ยอ่ะก็วันนี้ก็จะจัดเป็นสเปคสำหรับเล่นเกมในงบค่อนข้าง high-end นะครับ แน่นอนผมจะใช้ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ นั่นแหละนะครับ แต่ว่าผมเผื่อราคาไว้ให้แล้วนะครับ คือในงบ สี่หมื่นเจ็ดพัน เนี่ย เวลาคุณจัดในเนี้ย คือด้วยความที่ราคามันไม่อัปเดตเลย รวมถึงของบางชิ้นที่ผมต้องการเนี่ย มันไม่มีในนี้ด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นแล้วก็อยากจะให้อิงตาม list ที่ผมเขียนไว้ใน description ใต้คลิปมากกว่านะครับ สามารถเลื่อนลงไปดูได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะหาลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ด้วยนะครับ สำหรับร้านไหนที่ขาย ผมจะคัดร้านดีๆ ในราคาที่ถูกที่สุดเอามาแปะไว้ให้นะครับ ถ้าลิงก์ยังอยู่ก็สามารถกดและซื้อผ่านตรงนั้นได้เลย เราเอามาชิ้นแรกแล้วนะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ สิบสอง กิกนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจริงๆตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บาทนะครับ ซึ่งผมคำนวณไว้ให้แล้วนะครับในงบนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วคุณซื้อมือสองก็สามารถถูกลงได้อีกนะครับ ส่วน ซี พี ยู วันนี้ก็จะเป็น Intel นะครับ ค่ายฟ้ากับ หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ ก็จะเป็นตัวใหม่นะครับ จริงๆก็ไม่ใหม่ มันออกมานานแล้วแหละ แค่ผมไม่ได้ทำคลิปสักที จริงๆ Gen สิบสอง จะมาแล้วนะครับเนี่ย อาจจะปลายปีต้นปีประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ารีบซื้อก็ตัวนี้ใช้ก่อนได้นะครับ จริงๆก็ไม่น่าจะได้ราคานี้ ตอนนี้ล่าสุดผมเห็นอยู่ประมาณ แปดพัน บาทนะครับ แต่ก็ราคาก็จะมีขึ้นขึ้นลงๆอ่ะนะครับ ก็อาจจะมีโค้ดลดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ รวมๆก็อาจจะสามารถซื้อได้ที่ เจ็ด นะ แต่ผมจะคำนวณเป็น แปดพัน บาทในงบนะครับ โดยตัวนี้เนี่ยก็จะมี หก core สิบสอง thread นะครับ สถาปัตยกรรม สิบ นาโนเมตรนะครับ ตัวนี้เนี่ยที่ผมเลือกมาเพราะว่าราคาพอๆกับ Ryzen ห้า Gen สาม นะครับ สามหกศูนย์ศูนย์ นั่นแหละ เอาง่ายๆที่ผมชอบเลือกประจำเนี่ยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยทำ frame rate ได้ดีกว่าค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ในด้านการทำงานเนี่ยก็ค่อนข้างสูสีนะครับ ก็มีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับ ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเทียบกับ Ryzen ห้า สามหกศูนย์ศูนย์ นะ แต่ว่าถ้าเทียบกับ Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที่เป็น Gen ใหม่กว่าเนี่ย ตัวนี้ยังถือว่าด้อยกว่าเกือบทุกด้านเลยนะครับ แต่ว่าก็จะได้ข้อดีว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างถูกนะครับ ห้าหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นี่ประมาณ หมื่นหนึ่งได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีจัดไว้ให้ด้วยในคลิปต่อไปนะครับ ก็จะได้เทียบกันเลยว่าเออตัวไหนมันดีกว่ากัน ส่วนเมนบอร์ดนะครับ เมนบอร์ดผมก็จะเลือกเป็น เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม นะครับ ก็จะเลือกเป็นบอร์ดที่รองรับ เอ็ม ทู ด้วยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม เอ Pro นะครับ ซึ่งตัวอื่นเนี่ยรอบๆข้างเนี่ยมันไม่รองรับ เอ็ม ทู นะ ถ้าคุณอยากใส่ เอ็ม ทู เร็วๆเนี่ยก็ เช็คด้วยดีๆนะครับ ก็แล้วสามารถเช็คจากไหนนะครับ คุณสามารถกดดูรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ ดูว่าเออมันมี เอ็ม ทู หรือเปล่านะครับ อย่างอันเนี้ยก็จะมี หนึ่ง เอ็ม ทู นะครับ แต่จริงๆไปอ่านที่หน้าร้านจะดีกว่านะครับ เพราะว่าเว็บนี้ผมก็ไม่ค่อยเชื่อใจข้อมูลเท่าไหร่นะนะครับ เอาจริงๆแค่ราคาก็คุณก็เห็นอยู่แล้วว่ามันน่าเชื่อใจหรือเปล่า ซึ่งผมก็ค่อนข้างกลัวว่าเออข้อมูลมันอาจจะไม่ตรงนะครับ ดังนั้นดังนั้นแล้วก็แนะนำให้ไปเช็คกับหน้าร้านอีกทีหนึ่งว่ามันรองรับไหม หรือถ้าคุณมีฟีเจอร์ที่คุณต้องการอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปเช็คหน้าร้านอีกทีหนึ่งว่าเออข้อมูลมันตรงกันหรือเปล่านะครับ ส่วนแรมนะครับ แรมก็ใช้เป็น สิบหก กิกนะครับ แปดคูณสอง นะครับ อันนี้ผม ขอเลือกเป็นราคาจากน้อยไปมากเลยละกัน เอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ของ Thermaltake นะครับ สิบหก กิก บัส สามพันสองร้อย นะครับ แล้วก็ เอส เอส SSD เนี่ย ด้วยความที่เราเลือกตัวที่มันรองรับ เอ็ม ทู นะครับ เราก็สามารถเลือกตัวที่เป็น เอ็ม ทู ได้ ซึ่งมันจะเร็วกว่า SATA ค่อนข้างมากนะครับ แต่เราจะใช้แค่ Gen สาม มันก่อนนะครับ เราจะใช้เป็น เอ่อ ผมเลือกแบรนด์เลยแล้วกันนะครับ เอาเป็น ดับเบิลยู ดี Black นะครับ ที่ผมเลือก ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ สองร้อยห้าสิบ กิกตัวนี้เนี่ย เพราะว่าราคามันเทียบเท่ากับตัวบนเลยนะครับ คือเนี่ยมันเป็นราคาเก่านะครับ เป็นราคาประมาณปีที่แล้ว ตัวนี้ พันสี่ร้อย แต่ตอนนี้ ดับเบิลยู ดี Black ตัวนี้เนี่ยเหลือแค่ พันสองร้อย เท่านั้นนะครับ พันสองร้อย นะครับ มันอยู่ที่ประมาณ พันสองร้อย ปลายๆเนี่ยแหละนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยคุ้มมากๆนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าเจ้าตัวนี้มันลดไหม มันก็ลด แต่แต่ราคามันก็ใกล้เคียงกันนะนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นในพวกนี้เนี่ยมันจะเป็น เอ็ม ทู SATA นะครับ สังเกตตรงแง่งนะ ตรงนี้จะมี สาม แง่ง ส่วนอันนี้จะเป็น สอง แง่ง และอันนี้ก็จะเป็น สอง แง่งนะครับ อันนี้คือ เอ็ม ทู SATA ซึ่งมันช้านะครับ คือ Max Speed มันก็จะอยู่ที่ประมาณ หกร้อย เมกอะนะครับ เพราะงั้นพวกนี้ก็จะเร็วแค่ ห้าถึงหกร้อย เมกนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น พี ซี ไอ อี อย่างเงี้ย แค่ Gen สาม เนี่ย แค่ Gen สาม นะครับ ก็เร็วได้เกือบๆ สี่ กิกต่อวิเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณแบบ สามจุดห้า สามจุดสอง อันนี้แล้วแต่นะครับ ก็จะแล้วแต่ว่ามันกำหนดมาประมาณไหนนะครับ ซึ่งอันนี้ ซึ่งถ้าเป็น ดับเบิลยู ดี Blue เอส เอ็น ห้าสิบ เนี่ย ก็จะเร็วประมาณ สอง กิกเศษๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเร็วประมาณ สาม กิกนิดๆนะครับ อ่า ซึ่งก็ถือว่าเร็วกว่าพวกนี้เนี่ย หก เท่าเลยทีเดียวนะครับ ในราคาที่ถูกกว่าในหน้าตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า แต่ถ้าซื้อจริงเนี่ย ราคาพวกนี้จะต่างกันแค่ ร้อย สองร้อย นะครับ ผมก็ ผมก็แนะนำ ดับเบิลยู ดี Black มากกว่านะครับ อาจจะใส่ไปตัวเดียวตัวเล็กๆนะครับ แค่ สองร้อยห้าสิบ กิกนั่นแหละ เอาไว้บูตเครื่องนะครับ เอาไว้เป็นตัวบูตเครื่องนะครับ ก็ลง Windows ที่ตัวนี้นะ และถ้าคุณต้องการที่เพิ่มนะครับ อันนี้คุณควรจะรู้ตัวเองนะว่า คุณต้องการ SSD ต้องการ Hard Disk เท่าไหร่ อย่างเงี้ย คุณก็สามารถใส่เพิ่มไปนะครับ สำหรับใครที่เล่นเกมใหม่ๆหน่อย กินสเปคหน่อยอย่างเงี้ย ผมก็แนะนำ SSD แล้วแหละ แต่ว่าตัวที่สองใส่เป็น SATA ก็ได้นะครับ เพราะว่า เอ็ม ทู กับ SATA เนี่ย ถึงความเร็วมันจะต่างกันเยอะก็จริง แต่ว่าในเกมเนี่ย ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยเห็นผลนะครับ เพราะว่าในทางด้านโค้ดเนี่ย ส่วนใหญ่มันดึงข้อมูลมาใช้ได้แค่ประมาณแบบประมาณ แปดร้อย เมกต่อวิอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณเทียบ SSD SATA ห้าร้อย กับเจ้า เจ้าพวกนี้กับเจ้า เอ็ม ทู สองสามพัน อะไรเงี้ย มันจะดูแตกต่างกันน้อยมากจริงๆนะครับ ดังนั้นแล้วสามารถเก็บเกมใน SATA ได้ แล้วมันสามารถใส่ได้อีก สี่ ตัวนะครับ คุณอยากใส่ตัวละหนึ่งเทราไบต์ สี่ ตัว หรือ สองเทราไบต์ สี่ ตัว อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ก็สามารถจัดสรรกันได้นะครับ ใส่ไปก่อนได้ ถ้าไม่พอก็ใส่เพิ่มได้นะครับ ใส่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ power supply นะครับ ถ้าผมให้ ถ้าผมเลือกจากเว็บนี้นะ ก็จะเอาเป็น Silverstone นะครับ Silverstone ห้าร้อย วัตต์ อะไรอย่างนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมแนะนำสัก เจ็ดร้อย วัตต์จะดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะครับ ว่ามันมีตัวไหนน่าใช้บ้างนะครับ ก็จะเลือกเป็น Antec ไม่ก็ Silverstone นะครับ คู่นี้นะครับ Antec ก็จะมี Atom B นะครับ ก็จะเป็นรุ่นใหม่ที่ออกมาแทนนะครับ Silverstone ก็จะมีหลายรุ่นเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นค่ายพวกนี้เนี่ย ก็ค่อนข้างไว้ใจได้นะครับ เลือกรุ่นไหนก็ได้ดีเหมือนกันนะครับ <coughs> ดีเหมือนกันนะครับ แค่อาจจะดีมากดีน้อย แต่ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์ของผมหมดนะครับ อย่างตัว Silverstone ตัวนี้ก็เป็น standard นะครับ ถูกที่สุดแล้ว แล้วก็สเปคดีมากๆนะครับ แล้วก็เคสอีกสักเคสหนึ่งนะครับ ก็แนะนำให้เอาสักใหญ่ๆหน่อยนะครับ เคสขนาด เอ ที เอ็กซ์ อะไรเงี้ยกำลังดี จะได้ไม่มีปัญหาแบบใส่การ์ดจอไม่เข้า หรือว่าเวลาจะอัปเกรดใส่ชุดน้ำอะไรเงี้ย จะได้ไม่มีปัญหานะครับ เอากว้างๆไว้ก่อน รวมๆเนี่ยมันจะเขียนว่า สองหมื่นแปดพัน แต่ว่า ในราคาจริงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่นแปดพัน โดยประมาณนะครับ ซึ่งผมก็เลยกะว่าจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่า สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นราคาเต็มนะ แต่ว่าถ้าคุณซื้อ Shopee แบบแบบที่ผมซื้อประจำเนี่ย มันก็จะมีพวกโค้ดมีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันจะช่วยคุณประหยัดไปได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นหมายความว่าคุณซื้อประมาณ ห้าหมื่น เนี่ย คุณอาจจะประหยัดได้ประมาณสัก ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียว ก็แนะนำว่าถ้าจะซื้อเนี่ยก็ซื้อตอนลดจะดีกว่านะครับ แต่ถ้าคุณรีบจะจัดก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน แล้วก็มาดูด้านผล test กันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งผมก็เตรียมผล test เอาไว้ให้แล้วนะครับ มาดูกันเลยดีกว่านะครับ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด นะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ Medium ดี แอล เอส เอส Auto Full เอช ดี ได้ ห้าสิบสี่ เฟรม Assassin's Creed Valhalla Ultra Full เอช ดี ได้ หกสิบสี่ เฟรม จี ที เอ ห้า Very High Full เอช ดี ได้ แปดสิบห้า เฟรม พับ จี Ultra Full เอช ดี ได้ หนึ่งร้อยสิบสาม เฟรม Borderlands สาม Ultra Full เอช ดี ได้ เก้าสิบ เฟรม Call of Duty Modern Warfare High อาร์ ที เอ็กซ์ on ดี แอล เอส เอส Quality Full เอช ดี ได้ หนึ่งร้อยเก้า เฟรม Fortnite Epic ดี แอล เอส เอส Quality Full เอช ดี ได้ หนึ่งร้อยสิบสี่ เฟรม Overwatch Ultra Full เอช ดี ได้ สองร้อยห้าสิบสี่ เฟรม และ Rainbow Six Ultra Full เอช ดี ได้ สองร้อยสิบหก เฟรมไปเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าสำหรับเจ้า อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ แล้วเนี่ย การเล่นเกมในระดับ Full เอช ดี เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ และอย่างการเปิด อาร์ ที เอ็กซ์ ใน Cyberpunk อย่างเงี้ย frame rate ก็ยังถือว่าพอรับได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าใกล้เคียงกับ หกสิบ มากๆนะครับ ซึ่งเกมแต่ละเกมที่ผมนำมา test เนี่ยก็เรียกได้ว่าถ้าไม่ปรับสุดก็เกือบสุดอะนะครับ มันอยู่ในระดับที่สูงมาก ซึ่งก็ยังทำ frame rate ได้ดีนะครับ โดยปกติแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เลยทีเดียวนะครับ ถ้าคุณไม่ได้เปิด อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็อาจจะไปได้ถึง สองถึงสามร้อย เฟรมเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส ที่มันไม่ค่อยกินสเปคเท่าไหร่นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ซับ แล้วก็แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ